เดี๋ยวอะไรครับอะไรครับ
คนภาคใช่ไหมครับ
คนภาคครับ
โขนกรมศิลป์ ต้องมีคนภาค
ใช่ครับมันต้องมีคนภาคครับ
ตัวโขนพูดเองไม่ได้ครับจะไปจะมาต้องใช้คนภาคครับ
ครับครับ
ครับ
แล้วยังไงอะครับจะให้ผมพากให้
ครับผมตัวโขนพูดเองไม่ได้
อ๋อ ก็ขอโทษครับ
ครับ
และไอ้ที่พูดมาตั้งแต่ต้นน่ะ
ตัวกินไก่มั้ง
ผมเนี่ยเป็นคนพากโขนให้กับผู้คนที่เขาสวมหัว คุณพากคุณพูดเองมาตั้งแต่ต้นก็พากเองสิครับ
อ๋อใช่ไอ้เตี้ย
ไปเรียกใครเขาอีก
ไอ้ เฮ้ย ไอ้นี่มัน เรียนจบอนุบาลเนี่ยวะ
เขาจบแล้วเขาเป็นข้าราชการมาหลายปีแล้ว
ข้าราชการกรมศิลป์นี่เขาต่อก่อนจะเข้ามาท่านครับเขาไม่ได้วัดความสูงกันเลยเหรอ
ไปยุ่งอะไรกับผอ.สำนักสิบ
ฮะ
ไปยุ่งอะไรกับผอ.
อยู่สำนักไหนนะ
สำนักสิบที่นครราชสีมา
กูอยู่สำนัก16กูยังไม่เจอเลย
ก็มันอยู่คนละที่
เหรอ
นานๆเราจะเจอท่านสักทีหนึ่ง
อ๋อให้ผมพากเอง
ภาคเองสิครับ
ได้
ยังไงครับ อ่ะ ไป ยังไงครับ
ให้ผมพากเองใช่ไหม
ครับ
ได้ The Professional ข่าวสั้น One Man Show
แหม พระอาจารย์
อะไร
โอ้โหภาคอะไรเจ้าครับเมื่อกี้เนี่ย
ภาคโขนนะ
ภาคโขน
ครับผม
ภาคเป็นภาษาอะไรเจ้าครับ
ภาษาฝรั่งครับ
ภาคเป็นภาษาฝรั่ง
ครับ
เอ้าแล้ว
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ภาค ครับ
โขนเป็นมรดกโลกนะครับเขาต้อง
ครับ
ออกเผยแพร่ ทั่วโลก
ครับ ครับ
ขอบคุณครับเห็นไหมครับคนดูเขายังรู้เลยมึงเสือกไม่รู้
ก็ภาคเนี่ย
อะ
ผมกลัวคนดูเขาจะไม่รู้ว่าไอ้ความหมายที่คุณภาคภาคว่าอะไร
ผมพากได้ผมก็แปลได้
ภาคได้แปลได้
ครับผม
อย่างนั้นลองภาคใหม่
The Professional ข่าวสั้น One Man Show
แปล
ไอเซอร์ Professional ก็แปลว่าผู้รอบรู้ไง
อ๋อ จ้ะแล้วไอ้อะไรไอ้วันไอ้ข่าวซัน
ข่าวสั้นข่าวแปลว่าโคซันแปลว่าบุตรข่าวสั้นโคบุตรชิงค่ะ
ชุยเจียง แล้วอะไรวันแมนโชว์
One Man Show ก็ออกมาองค์เดียว
แล้วองค์อื่นน่ะ
องค์อื่นรับปัจจัยตอนเย็นแล้วกลับขึ้นหลับแล้ว
ไปยุ่งอะไรกับ
ฮะ
ท่านเล่า
ทำไม
ภาคต่อ
กูเห็นเมื่อเย็นเปิดซองดู
ยังไง ไปยุ่ง
นี่เสร็จไปถึง ข้างรถเปิดซองดูแล้วบอกท่านไม่ทะลุเป้า
รู้จริง
ฮะ
ไม่ต้องไปยุ่ง
The
เรื่อง
Professional ข้าวสั้น One Man Show ปอผ้า White
เดี๋ยวช่วยแปลหน่อยแปล
Monkey ฮะ White and Green Monkey ก็แปลว่าลิงขาวกับลิงเขียวละ
อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะต่อเจ้าค่ะ
พอผ้า White and Green Monkey Go to ลงกา Capital City
อะไรเจ้าค่ะเดี๋ยวไอ้ลงกา Capital City
Go to ก็แปลว่าไปไงเล่า
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ลงกา Capital City ก็แปลว่าลงกาเมืองหลวงที่ทศกัณฐ์เขาอยู่อ่ะ
อ๋อ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ๋อนี่มึงเห็นทศกัณฐ์เขาอยู่บ้านเอื้ออาทรนะ
โอ้ไม่มีแล้วโครงการเอื้ออาทรไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
Go to ลงกา Capital City Suddenly Music Orchestra Concert Music Orchestra กรมศิลปากรคอนเสิร์ตช่วยบรรเลงเป็นเพลงอันเลิศเลิศ
เพลงอะไร
กราบเท้าย่าโม
มีที่ไหน
มี
เพลงกราบเท้าย่าโม
กูร้องอยู่ประจำกูร้อง
อ่ะร้องยังไง
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาแทบบาทย่าโม
ขอโทษ
แต่เล็กจนโตย่ายืนท่าเก่า อะไร
เดี๋ยวตุลาเนี่ยเงินเดือนไม่ขึ้น
ทำไม
ท่านรัฐมนตรีท่านบอกท่านจะให้มาเล่นละครที่เมืองย่าโมเนี่ย
อ๋อกูไม่ว่าง กูไม่ว่าง
ไม่ว่าง ไม่ว่างจะไปไหน
กูลาพักร้อน
อะไรอาจจะเพลงอะไรไม่มีเพลงกราบเท้าย่าโมไม่มี
แล้วโขนมีเพลงอะไรอ่ะ
เพลงในโขนก็มีเพลงเร็วเพลงลาเพลงเชิดเพลงเสมอเพลง
เสมอเสมอ
เสมอ
นี่ขอโทษเถอะแล้วมึงไม่เสือกบอกกูอ่ะ มึงนั่งนำส้นตีนอะไรอ่ะ
เสมอ
เสมอ
องคตมาช่วยกันหากองดวงใจ
เดี๋ยว
พระอาจารย์
พรุ่งนี้เช้าถึงไหม ให้มันไวหน่อยดิโอ้โหนี่มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วกูว่า6 โมงเช้าก็ยังไม่ถึงโรงกา
<laughs>
อะไรของมึงนะ ไอ้สองตัวเนี่ยมันลิงมันยังละมันรำไม่ทันเลยเอาแบบซอฟ
ก็บอกให้เขาตีเร็วๆเขาก็ตีเร็วๆ
มันเร็วไป
เอาให้เขารำได้
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้น้องน้องเฮ้ยเอารถมารับหน่อย เอารถมารับฮะ
พระอาจารย์จะไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
อ่ะ
5 ทุ่มจะเลิกไหมเนี่ย
เสมอ
อ้าวองค์คบ ช่วยกันหากล่องดวงใจ พระอาจารย์แกเอาเก็บไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ ช่วยกันหาหน่อย ไม่มีสงสัยจะอยู่ที่พระอาจารย์ 1 2 3
ไอ้บ้าไอ้บ้าหยุด หยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวเจ้าค่ะ
ไอ้ขาว
เดี๋ยวไอ้ยังไง
ปล่อย
ไม่ปล่อยเจ้าค่ะ
ไอ้เขียว
เจ้าค่ะ
บอกว่าให้ปล่อย
ไม่ปล่อยเจ้าค่ะ
เฮ้ยปล่อย
ไม่ปล่อยเจ้าค่ะ
ปล่อย
ไม่ปล่อยเจ้าค่ะ
ปล่อยที่
ไม่ปล่อยเจ้าค่ะ
เอาไม่ปล่อยมึงจับไปอ่ะ
มันรู้สึกยุ่นยุ่นมือยังไงก็ไม่รู้
เด็กเฮ้ยหยุด
เดี๋ยว
หยุด มึงอย่าเล่นนะ
อะไรเจ้าค่ะ
มึงก็รู้ว่าฤาษีไม่ได้ใส่ underwear ทำไมมีปัญหาอะไร
แหมก็พระอาจารย์พอจะพาดิฉันไปก็ไปซะอย่างรวดเร็วจนดิฉันเนี่ยต้องคว้าเอาสบงของพระอาจารย์เอาไว้เจ้าค่ะ
โอ้โหมึงไม่ได้คว้าชายสบงกูหรอก มึงจับขั้วสบงกูเลย
ก็คือ
ไอ้เขียวนี่แกว่ง
ก็พระอาจารย์รีบไปแล้วเกินดิฉันเกือบไปเรื่องหนึ่งลืมไปเจ้าค่ะ
อะไร ทำไมมีปัญหาอะไร
คือก่อนที่ดิฉันจะหนีมาจากกองทัพพระรามเนี่ย ได้ยินข่าวในกองทัพเขาร่ำลือกันว่าทศกัณฐ์น่ะถอดดวงใจได้จริงไหมเจ้าคะ
ใครเป็นต้นข่าวลือ
ต้นข่าวลือก็คือพญาพิเภกเจ้าค่ะ
พี่เพกน้องทศกัณฐ์นะ
เจ้าค่ะ
ที่เป็นหมอดูนะ
ที่เป็นหมอดูอยู่ในกองทัพพระรามเจ้าค่ะ
ที่บอกหวยงวดนี้ให้กูโดนแดกนะ
เขาโดนกันมาเยอะแล้ว เรายังก็เขาพูดมาก็เลยต้อง
ลองพี่เพกบอกเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องข่าวลือเรื่องจริง
เรื่อ งจริงเหรอเจ้าค่ะอ้าวแล้วเขายังลือต่อเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ลือว่าไง
เขาบอกว่ากล่องดวงใจอ่ะเอามาเก็บมาฝากไว้กับพระอาจารย์จริงไหมเจ้าค่ะ
โอ้โห โอ้โหจริงครับ
โอ้เดี๋ยวกันพระอาจารย์เจ้าขา
ทำไม
คือที่ฉันสงสัยเจ้าค่ะ
สงสัยว่าอะไร
ว่าทำไมกรุงลงกาออกกว้างใหญ่ไพศาลไอ้กล่องดวงใจกล่องนิดเดียวทำไมทศกัณฐ์ไม่เก็บเอาไว้ในกรุงลงกาเอาไว้ใกล้ๆตัวเจ้าค่ะ
โอ้โหขาว
ยังไงเจ้าคะ
ขอบใจว่าที่เองถามเรื่องเนี้ย
เจ้าค่ะ
ตาคันปากยิบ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 กูอยากจะเล่ามานานแล้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเล่าเลยเจ้าค่ะเล่าเลย
เองรู้ไหมยักษ์ในโลงกาเนี่ยไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้
ปากมันบอลมันรู้เรื่องอะไรมันเที่ยวโฆษณาเขาหมด
ปากบอล
มันเก็บความลับไม่อยู่
เก็บความลับไม่อยู่
ทุกตัวเลยไอ้ยักษ์อยู่ในเมืองระยำทุกตัว
ระยำทุกตัว
ไม่เคยเก็บความลับ
ปากบอลไม่เคยเก็บความลับแล้วอย่างพระอาจารย์นะเจ้าค่ะ
อย่า อย่างตายค่อยยังชั่วที่สุด
เจ้าค่ะเจ้าค่ะแล้วทำไมจะต้องมาเก็บเอาไว้กับพระอาจารย์เจ้าคะ
เองรู้ไหมดวงใจทศกัณฐ์กว่าจะถอดออกจากร่างได้เนี่ยมันใช้เวลานาน
ใช้เวลานานนานแค่ไหนเจ้าคะ
นานตั้ง9 ปี 9 เดือน 9 สัปดาห์ 9 วัน 9 นาที 9 วินาทีดวงใจถึงออกจากร่างเสียงดัง
เจ้าค่ะ โอ้โห
แล้วก็ ถอดอีกไม่ได้แล้ว
ถอดอีกไม่ได้แล้ว แล้ว
แต่ถ้าทศกัณฐ์โกรธเมื่อไหร่
โกรธเมื่อไหร่
ดวงใจวางอยู่ใกล้ร่างจะวิ่งกลับเข้าร่างเลยเสียงดังใต้แหน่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  แล้วถอดอีกไม่ได้
อ๋อเอาไว้ใกล้ร่างไม่ได้เพราะว่าถ้าทศกัณฐ์โกรธดวงใจจะวิ่งเข้าร่าง
ไปเข้าตรงกลาง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะงั้นเจ้าค่ะเจ้าค่ะเดี๋ยว
โอ้
พระอาจารย์เจ้าค่ะ
ขาว
ยังไงเจ้าค่ะ
กูจะเลิกก็เพราะตอนนี้มึงจับข้อเท้าหรือหน้าอกกูได้มึงตบต้องพักพักพัก
ทำไมเจ้าค่ะ ก็แหมพระอาจารย์พระอาจารย์ลุก
เอ้ย4 ทุ่มแล้วเขานอนแล้ว
พระอาจารย์
ฮะ
เกือบลืมไปหน่อยเจ้าค่ะ
อะไร
ก็พระอาจารย์จะพาดิฉันสองตัวเนี่ยไปฝากทศกัณฐ์
ใช่
พระอาจารย์เอากล่องดวงใจเข้าไปด้วยไหมเจ้าคะ
ของสำคัญตาไปไหนต้องเอาติดตัวไปด้วย
ต้องเอาไปด้วยอ่ะพระอาจารย์
อะไร
ไม่ได้เจ้าค่ะอย่างนั้นไปเอาไปไม่ได้เจ้าค่ะ
ทำไม
ก็พระอาจารย์ก็รู้ว่าทศกัณฐ์กับดิฉันเนี่ยโกรธกันอยู่เป็นข้าศึกเป็นศัตรูกัน
โกรธเองแล้วจะทำอะไรตา
ก็ไม่ได้ทำอะไรตาแต่กล่องดวงใจที่อยู่กับตาจะไม่เข้าร่างทศกัณฐ์เหรอเจ้าคะ
<laughs> กูเพิ่งรู้นะเนี่ย
ยังไงเจ้าคะ
ว่าฤาษีโง่ก็ลิงอีก
ไม่ถึงขนาดนั้นเจ้าค่ะไม่ถึงขนาด
แสดงว่าเอาไปก็ไม่ได้
ไม่ได้เจ้าค่ะ
เอาไว้ก็ไม่ได้
ไม่ได้เจ้าค่ะเดี๋ยวเขาใช้ใครมาเอาไปเจ้าค่ะ
ปีพาท
ยังไง
สรรเสริญบารมี
จะสรรเสริญทำไม
เลิกเถอะจบเถอะ ก็เอาไปก็ไม่ได้เอาไว้ก็ไม่ได้แล้วกูจะไปทำไมล่ะ
โขนเขายังไม่จบคน ก็เอาอย่างนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าขา
อะ อะไร
คือเราเนี่ยไม่ต้องไปกันหมดทั้งสามตัวเจ้าค่ะเจ้าค่ะพระอาจารย์ไปกับดิฉันเพียงสองตัวพอเจ้าค่ะ
เดี๋ยวไอ้ขาวมึงว่า
เจ้าค่ะ
ไปกี่ตัวนะ
สามตัวเจ้าค่ะ
3 ตัว
เจ้าค่ะ
1 2อ๋อไอเวน
ยังไงเจ้าค่ะ
นี่มึงเหมากูเป็นตัวด้วยเหรอ
อ้าวแล้วก็จะให้นับยังไงก็หนึ่งสองสามก็สามตัว
ฤาษีนี่เขาเรียกว่าองค์
เรียกว่าองค์อ่ะ
เอ็งพูดใหม่ในคนดูเยอะแยะเด็กบานเลย
เจ้าค่ะ
พูดให้ถูกอย่างนี้เขาต้องเรียกว่าเราไปกัน2 องค์กับอีก1 ตัว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เอ๊ะกูพูดยังไงวะ
ก็
เลยไป
เจ้าค่ะเจ้าค่ะพระอาจารย์
ว่าไง
พระอาจารย์พาดิฉันไปเพียง2 ต่อ 2แล้วเอากล่องดวงใจเนี่ยมาให้องคตถือไว้รออยู่ที่หน้าประตูเมืองลงกาดีกว่าเจ้าค่ะ
ขาว
ยังไงเจ้าคะ
ฝากใครนะ
องคตเจ้าค่ะ
กูได้ยินชื่อก็เป็นกาลกินีแล้ว
แหมพระอาจารย์ไม่ต้องกลัวเจ้าค่ะมีดิฉันเนี่ยหนุมานเนี่ยเป็นตัวประกันอยู่เจ้าค่ะ
เอากูจะเชื่อลิงสักครั้ง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะอยู่ไหนเจ้าค่ะอยู่ไหนอยู่ไหนกล่องดวงใจอยู่ไหนเจ้าคะอยู่ไหนเจ้าคะ
เฮ้ย เดี๋ยวมึงไม่ต้องล้วง เดี๋ยวตาล้วงเอง ไม่ต้อง
อยู่ไหนเจ้าคะ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนกล่องไหนไม่รู้เป็นกล่องไหนหรอก
เจ้าค่ะ
นี่คือกล่องดวงใจทศกัณฐ์อันประเสริฐ
แน่ใจนะเจ้าค่ะ
เลิศนะเลิศ
แน่นะเจ้าค่ะ
แน่มึงเห็นเป็นหมูท่อนหมูยอเหรอ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เนี่ย ดวงใจทศกัณฐ์
แน่หรือเจ้าค่ะอย่างนั้นดิฉันขอไปสั่งเสียองคตเป็นความลับกัน2 ต่อ 2
มึงคุยกันตรงนี้ได้ตาจะได้ช่วยแนะนำ
โอ้ไม่ได้เจ้าค่ะมันต้องเป็นความลับกัน2 ต่อ 2เจ้าค่ะ
ขอเป็นความลับ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เชิญเชิญ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เชิญ
หนุมานชาญศักดา จึงเรียกองคตออกมาสอนสั่งเป็นความลับ ว่าเมื่อพระสิทธาท่านกลับออกจากลงกา เจ้าจงเนรมิตกล่องดวงชีวามาลวงถวาย
งามละกู
แล้วเก็บดวงจิตของราชพรายไว้ให้ดี
นั่น
ไปคอยรอรับสัญญาพี่ที่เขาอัญชัน ภายใน7 วันพี่จะลวงราชพรายให้ออกรบ เราจะได้ทูลถวายดวงฤดีต่อพระตรีภพในกลางสนาม ให้น้องรักจงจดจำและทำตามให้ท่วนที สั่งเสร็จส่งกล้องดวงชีวีให้องคต ทางกลับมาพระดาบทพระจัน
เดี๋ยว ไอ้เขียวหยุด อย่าลืมนะ
อะไรเจ้าคะ
อีก7 วัน ไปรอไปคืนตาที่เขาอัญชันนะมึง
นี่พระอาจารย์
อะไร
เมื่อกี้ดิฉันบอกอยู่ว่าไปสั่งเสียกันเป็นความลับไปสั่งเสียอยู่ข้างนอกอ่ะ
เอ็งออ กไปนะเป็นความลับ
จ้าแล้ว เจ้าแล้วพระอาจารย์ได้ยินได้ยังไง
<laughs> ไอ้ขาวในเรื่องเนี่ยกูเชื่อมึงอยู่ตรงนี้ไอ้เขียวอยู่ตรงนี้มึงทำท่ากระซิบกัน ข้างนอกเนี่ยไอ้ครูขยงนี่จ้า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 ดังทั้งวัดเลย
ขอโทษครับ
โอ้โหอะ
ผมชื่อแสงครับไม่ใช่ขยงครับ
อ๋อกูว่าลิเก อะไรนะ นุ่นดำดงโกหกแล้วโขนกรมศิลป์ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เอา
อย่างนั้นนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
สมมุติว่าตาไม่รู้เรื่องเลย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะอย่างนั้นนิมนต์ไปเลยเจ้าค่ะ
ไป เข้าโลกา
เจ้าค่ะ
องค์พระโคบุตรมุนี ก็พาคุณกระบี่ออกจากวัดธรรมจักรเสมาราม ฮะ
ไปจากวัดธรรมจักร
เราต้องเอาเรื่องจริงเลย
แล้วจะไปต่อยังไง
กูไปกูได้
นิมนต์เจ้าค่ะ
ก็พาคุณกระบี่ออกจากวัดธรรมจักรเสมารามเดินงามไปหน้าปากซอย ค่อยๆเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้ขับไปทางกรุงลงกา
ไปได้เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
บัดนี้ปีพาทสุดแต่ใจจะไขว่คว้า
ไม่มีเพลงไม่มีแบบสุดแต่ใจจะไขว่คว้าเมื่อกี้ก็กราบเท้าย่าโมไปดีแล้ว
ก็ผมไม่รู้ว่าเขามีเพลงอะไร
ก็มีเพลงเสมอเพลงเชิดเพลงเร็วเพลงลา
เสมออีกแล้วเหรอ
ก็มันมีเพลงอื่น
เอาเชิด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  ว่าอ้ออ้ออ้อเอ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
เขาให้มาเล่นโขนไม่ได้เล่นโนรา
เอากูจะเห็นมันเต้นเต้นเต้นตุ้ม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 
ก็โขนเนี่ยพอเวลาโขนจะไปจะมาเนี่ยปีภาคจะต้องตีให้เต้นได้
ขอโทษเถอะ มึงตีให้ชัดได้ไหมไอ้เตี้ย
นี่ไป
ฮะ
ว่าเขาเตี้ย แล้วเมียแก
โอ้ไอ้นี่เล่นน้ำพาชั้นสูงเลย โอ้โหเล่นของสูงเลย นี่ ฮะ ได้ นี่มึงพูดได้เหรอ ฮะ มึงแล้วบอกมึงพูดไม่ได้มึงได้ได้ได้ เชิด ชิบหายไฟช็อต
เขาพ่นสโมก
ฮะ
เขาพ่นควันสโมก
เหรอกูไม่รู้กูเห็นแล้วแป๊บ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  เดินทางกลางป่า มา7 วัน
ไอ้โกหก
โอ้ถึงจะ นี่ ขอโทษ ไอชิบหาย มึงจะผลักก็บอกก่อนสิ
ก็เมื่อกี้นี่บอกเดินทางกลางป่าเป็นเวลาถึง7 วันนี่แกเดินวนรอบเวทีแป๊บเดียวยังไม่ทันไรเลย
มึงก็สมมุติเอามากว่าเดินมา7 วันแล้วแล้วถ้ามึงเดิน7 วันจริงๆถ้ากูมีเกียรติเขาจะมานั่งรอมึงไหมเล่า แค่นี้ก็แย่แล้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เนี่ยถึงโลกาแล้ว
ถึงโลกาแล้วเหรอเจ้าค่ะ อ่ะอันนี้ดิฉันกลัวเจ้าค่ะดิฉันกลัวเจ้าค่ะ
เอาชิบหาย
ดิฉันกลัวเจ้าค่ะยังไงเจ้าค่ะ
ใครพากูมาปล่อยที่บึงบรเพชรวะ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
<laughs> กูมาสายการบินไทย
มา
<laughs> ดูสิดูเขาทำกูสิ
เขาเป็นภาพให้ดูไม่ต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขา
ฮะ แล้วกูนึกว่ากูมีฤทธิ์
ดิฉันกลัวเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
<laughs> ฮะ
กลัวเจ้าค่ะ
ฮะ
กลัวเจ้าค่ะกลัวเจ้าค่ะ
โอ้โห ขาว
ยังไงเจ้าค่ะกลัวเจ้าค่ะ
มึง อย่าว่าแต่มึงกลัวเลย
เจ้าค่ะ
กูน่ะกลัวมึง ไอ้เวรมึงอ้าปากแล้วมึงมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วถ้ามึงหุบปากของกูไปหมดเลยนะ
ก็แหมพาเข้ามาในกรง
ไม่ต้องกลัว
โลกาแล้วจะได้เจอ
ทศกัณฐ์เนี่ยเป็นลูกศิษย์ตราตา
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเองดูทศกัณฐ์เจอตาจะวิ่งมากราบที่เท้า
เจ้าค่ะ
จากนั้นจะสั่งเลี้ยงโต๊ะจีน
เลี้ยงโต๊ะจีนเจ้าค่ะเจ้าค่ะแล้ว
เดี๋ยว
ทศกัณฐ์เขาจะอยู่ไหมเจ้าค่ะ
กูไม่แน่ใจว่าทศกัณฐ์อยู่เปล่าวะ
นั่นน่ะสิเจ้าค่ะ
เดี๋ยวกูลองติดต่อดูก่อน
ติดต่อยังไงเจ้าค่ะ
กูมีวิธีติดต่อกูแล้วกัน